ลูกใครอะเนี่ย มันใช่ลูก มันใช่ลูกไหมเนี่ย ดูดิ มันใช่ลูก มันใช่ลูกแม่นี้ไหมเนี่ย หัวก็ไม่เหมือนดู ดู ดูหัวนะ นะ ดูแม่ ดำทั้งตัวเลย แล้วลูกออกมาดูเดี๋ยเป็นหมวยเลยอะ <laughs> เหมือนหมวยเลยลูกอะ มันใช่ไหมเนี่ย มาเร็ว ไปไปไป อย่าลีลา ไปไปไป อ่ะเข้าบ้านกัน ไปไปเข้าบ้านเร็ว อ่าเด็ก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 ๆเข้าบ้าน อ่าเร็ว ไปเข้าบ้านเข้าบ้าน อ่ามาปีเตอร์ เอาเข้าบ้านกันลูก เอาเร็ว เร็วเร็วเร็ว อ้าวรออะไรแล้วลูกไปเข้าบ้านกันเร็ว ไปเข้าบ้านเข้าบ้าน เออ เข้าบ้านนะคะ เป็นเด็กดีนะคะ อย่าดื้ออย่าซน ไปไป ไปเข้าบ้าน ไปเข้าบ้านเข้าบ้าน อ่ะเร็วเข้าบ้านกัน เอาไป ไปเข้าบ้านกันนะคะเอออย่าดื้ออย่าซน โอเค อืม อืมปิดประตู อืม แม่ทิ้ง <laughs> แม่ทิ้งไปหากินอยู่บ้านร้างเหรอ ปล่อยให้อยู่กับพ่อ
เรียกก็ไม่มาแล้ว
<laughs> โตแล้วไง โดดขึ้นตะกร้าเลย เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ มาหาลูกแล้วลูกร้องเรียกคอแตกแล้ว เออ อ่า เออ นี่ ตีได้เลย <laughs> ตีเมีย <laughs> ทิ้งลูกใช่ไหม ฮะ <laughs> อ๋อตีเลย ตีเมียเลย <laughs> ดูเด็ ออกไปหากินบ้านร้างไงทิ้งลูกไว้ใช่ไหม ดู อ่า <laughs> ขี้เกียจกิน มีหางหน่อยหนึ่งหางงอเลยเลย อืม